ถ่ายยังไงไม่ให้ติดคน
ก็ถ่ายขึ้นไปบน
ใช่มาถึงกันแล้วนะคะ
มาไม่ว่าหันมา
วันนี้เราจะมากินราเมงข้อสอบกันนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ทุกคน
แล้วนะ ไปเรากลับที่พักเดินช้อปปิ้งย่าน shinsaibashi นะคะ
เปิดคลิปที่สถานีรถไฟ เช้านี้เราจะเดินทางไป kyoto กันค่ะ เปิดวาร์ปมาที่ Arashiyama Bamboo กันนะคะ เดี๋ยวเราเดินตามป้ายสีขาวๆเนี่ยที่เขียนว่า bamboo ไปเลยนะคะ เพื่อที่จะไปยังป่าไผ่นะคะ การเดินทางวันนี้เราเริ่มจาก kyoto นะคะ แล้วก็นั่ง JR มาลงที่ซากะ arashiyama กันนะคะ
มาถึงป่าไผ่แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเดินเข้าไปไม่มีคนเลยอากาศเย็น เย็น
เนี่ยนะ ไปปราสาทนี่จะดีกว่าอีก
พรุ่งนี้เราไปปราสาท osaka วันนี้เรามาเที่ยวเกียวโต <laughs> มาถึงแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้นะคะ วันนี้คน เนี่ยถ่ายยังไงไม่ให้ติดคน อัน
ฮะ
ถ่ายยังไงไม่ให้ติดคน
ก็ถ่ายขึ้นเลยบน
ใช่ต้องงัด
คนไม่อยู่นาน
เดี๋ยวถ่ายให้ดู
ไปเดินถ่ายรูปเล่นที่สะพานโทเคสึเคียว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่ง arashiyama หากใครมาแล้วไม่มาที่สะพานแห่งนี้ ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ เราไปต่อกันที่ศาลเจ้า fushimi inari นะคะ เดินทางจาก arashiyama ไปเกียวโตนะคะ โดย JR หลังจากนั้นเราเปลี่ยนสายขบวนรถไฟเป็นนาราไลน์ไปลงที่ fushimi inari ได้เลยค่ะ
มาค่ะ เรามาถึงกันแล้วนะคะ
มาไม่ว่าหันมา คนเต็มเลยจ้ะ
เหมือนไอ้นี่เลยอันสวดเหมือนที่อันสวดเลย มัน
กลับกันแล้วนะคะ วันนี้เรากลับกันด้วยรถไฟขบวน keihan line นะคะ เราอยู่ที่สถานี fushimi inari นะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งยาวๆไปลงกันที่โยโดยาบาชินะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนขบวนรถไฟเป็น Subway เพื่อไปลงที่ shinsaibashi กันค่ะ อะไรนี้สำหรับคนพิการไง ฝั่งนี้ เฮ้ ตาเอ นี่ไง โอเค
ไปจะเข้าน้ำเข้ากันมา
ห้องน้ำมีห้องเดียว สามีกลัว โอเค เช็คอินก่อน
ของปลอม
ของปลอมเหรอ จริงเหรอไหนเอามือใส่ไปดิ
วันนี้เราจะมากินราเมงข้อสอบกันนะคะ
มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ ดูน่าทานมาก เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า อันนี้ทุกอย่าง สุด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 ไปเลย
ทำไมอ่ะ มันเป็นยังไงอ่ะ
อันนั้นมันมีให้เลือกต้มยำราซูเมงอะไรเงี้ย ใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนั้นมัน
ข้อสอบไงจะแบบ มันมีให้เลือกแบบ เป็นต้มยำหรืออะไรเงี้ย
ไม่มีอย่างนี้เลย
นะ
อันนั้นมันฮาจิบังนะ ความเผ็ดระดับ10เลยนะคะวันนี้ อร่อยๆต้องมาลองนะ ต้องมาลองนะคะ เผ็ดมากยิ่งสุขใจ ขออนุญาตไปกินก่อน อิ่มแล้วนะคะ โอ้โห ออกมาแล้วค่ะ
กินกันเสร็จแล้วร้านนี้นะคะ ร้านอยู่ตรงนี้นะ ไป เดี๋ยวเราไปเดินเล่น
เรือเขามีคนขับออกมีคนขับดีกว่า เสื้อส้มไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมานั่งเรือตรงนี้ ไปเรากลับที่พักเดินช้อปปิ้งย่าน shinsaibashi นะคะ
ไปข้ามข้ามข้าม
ไปข้ามข้ามข้าม ทานข้าวกันเสร็จแล้ว กำลังจะเดินกลับที่พัก มากเรากินอะไรกันไปบ้างคะ
กิน มันป
เรากินอะไรกันบ้างคะ
ู กินมันปู แล้วก็ กินชุดปลาดิบ แล้วก็กินชุดหอย แล้วก็ ตบด้วยราเมงข้อสอบ
ราเมงข้อสอบ แล้วเดี๋ยวเรา
จะไปโดนอะไรล็อกเตอร์อีกเนี่ย
ล็อกล็อบสเตอร์เราจะได้กิน
ล็อกเตอร์
เราจะได้กินไหมเนาะ
ก็ต้องดูอีกว่าล็อก
เรากำลังจะเดินเข้าที่พักนะคะ โอ้ยอยู่ย่าน shinsaibashi จะถึงแล้วนะแค่โรงแรมของเรา
โรงแรมมันมีให้แลก
มี
อ๋อชิงช่อง
เอาเขาบอกให้ใส่กระถุงไว้
เฮ้ยร้านนี้มัน work ว่ะ
อันนี้เป็นของโรงแรมไง นี่นะคะโรงแรม นี่ พรุ่งนี้เราจะกินข้าวที่โรงแรมไหมล่ะ
ตอนเช้าเขามีให้อ่ะ
มีข้างบนเขามีร้านเหล้าด้วยนะ
เนี่ยจะ ขึ้นไปออนเซ็น ได้เลยป่ะคะ
ใช่ ได้ ออนเซ็นฟรี
ขึ้นลองไปเล่นไหม ขึ้นไปดู
ข้างบนใช่ไหม พี่จำไม่ได้ โอ้ อ้าวคนมีคีย์การ์ดเปิดประตูแล้ว สุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ นี่ ห้องของเรา
บรรยากาศสลัวด้วยห้อง
เสียบการ์ดก่อนนะคะมือตื้อๆ โอ้ นี่ในส่วนของห้องนอนนะคะ
นี่ของเรา สองละ
ค่อนข้างกว้างเลยนะ
ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยก็แยกเป็นสัดส่วนนะคะ ด้านนอกจะเป็นอ่างล้างหน้านะคะ ส่วนด้านในห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็น shower แล้วก็อ่างอาบน้ำนะคะ รวมถึงชักโครกด้วยนะคะ เราจองมาในห้อง deluxe เตียงแฝดนะคะ 25 ตารางเมตรนะคะ สามารถกางกระเป๋าใบใหญ่ได้สบายๆ ส่วนครีมแชมพูอะไรเนี่ยเขามีมาให้ครบเลยค่ะ
เออใช่ นี่ woman ผู้หญิงนะ เดี๋ยวขอสำรวจกัน
เดี๋ยวขอเข้าไปสำรวจ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูออนเซ็นของโรงแรมกันนะคะ
นี่นะคะ สปาสำหรับผู้หญิง เดี๋ยวเราขอ อนุญาตเข้าไปดู ก่อนนะ เดี๋ยวดู กดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเราเข้าไปเลยค่ะ ว้าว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  นี่นะคะ มีที่แต่งตัวให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ มีอุปกรณ์พร้อม โหยดีอ่ะ ต้องโดนนะคะ เดี๋ยวต้องมาโดนนะคะ นี่ก็เป็นที่เก็บล็อกเกอร์นะคะ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว้าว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  ถือว่าดีดีมากมาก ไม่มีคนเลยอ่ะ เหมาะกับเป็นห้องของเรานะคะ ไปค่ะ นี่มีที่ทำความสะอาดนะคะ โอ้โห ตรงนี้ก็มีอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ เราอีมา บ๊ายบาย
อันนี้ห้องอะไรคะ
เรายิ่งจะพาไปดูนะคะ
อ๋อ เป็นห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำเป็นห้องน้ำนะคะ
อ๋อ มีห้องน้ำตรงนี้ด้วย
ไป ออกแล้วนะคะ รอเรียกเอาอยู่นะคะ บาร์นะคะ แต่ต้อง เสียใจนะคะ วันนี้บาร์ปิดค่ะ เข้าไม่ได้ เพราะว่าฝนตกอ่ะ
วันนี้ลาไปก่อน ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ